สวัสดีครับวันนี้จะมาขอกล่าวถึงเรื่องเกี่ยวกับ อาการเบื้องต้นนะครับที่สัญญาณที่บ่งบอกว่าเกียร์ของเราอาจจะมีปัญหาแล้วนะครับอาจจะต้องเสียตังค์เรื่องเกียร์ นะครับ ข้อแรกนะครับ เข้าเกียร์ยากผิดปกติ นะครับ บางครั้งบางบางครั้งเราใส่เกียร์เราอาจจะจะรู้สึกว่ามันใส่ยากหรือใส่แล้วไม่ลงตำแหน่งหรือผิดตำแหน่งนะฮะตรงนี้ก็ข้อสันนิษฐานแรกนะครับ ก็อาจจะเป็นที่น้ำมันเกียร์หนืดไปอะไรเงี้ยนะฮะ ตรงนี้ก็มีส่วนนะครับ นะยังไงยังไงลองลองอันดับแรกเลยเนี่ยลองเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ดูก่อนนะครับให้ให้ตรงตามสเปคของที่โรงงานรถเขากำหนดนะครับ นะแล้วค่อยว่ากันต่อถ้ามันไม่หายนะครับ ข้อสองนะครับเกียร์ตอบสนองช้านะครับเกียร์ออโต้นะครับปกติเวลาจะเข้า จะมีอาการกระชากเล็กน้อยนะครับ นะก็คือพอใส่แล้วมันจะกระตุกนิดนึงตึ๊กนะซึ่งให้ให้เรารู้สึกว่า ได้เข้าเกียร์แล้ว นะครับแต่ถ้าเกียร์ที่เริ่มจะมีอาการเสียนะครับหรือเริ่มมีปัญหาเนี่ยพอใส่ไปปั๊บหนึ่ง มันจะไม่รู้สึกอะไรเลยจะไม่หือไม่อือไม่รู้สึกไม่มีกระตุกไม่มีอะไรสักนิดเดียว นะครับนะ แล้วเวลาเร่งจะถึงจะถึงจะมีอาการกระชาก นะครับ นะตรงนั้นเป็นสัญญาณบอกว่าเริ่มเริ่มมีปัญหาแล้ว นะครับ นะ มักจะเกิดช่วง ช่วงที่เกียร์ยังเย็นอยู่นะครับนะก็คือว่าช่วงที่ช่วงเช้าอย่างเงี้ย รถจอดทั้งคืนแล้วมาสตาร์ทตอนเช้าเนี่ยอันนี้อาจจะเป็น นะครับ ข้อสามนะครับ เข้าเกียร์แล้วรถไม่ไปนะครับอันนี้อาการเนี้ยมักจะเป็นในช่วงเช้านะครับคือใส่เกียร์แล้ว เอ่อเดินหน้าก็ไม่ไปถอยหลังก็ไม่ไปนะจนกระทั่งวอร์มเครื่องจนเครื่องอุ่นแล้วถึงจะไป นะครับอันนี้อันนี้ก็เป็นอาการหนึ่งที่ชี้ให้เห็นว่า เริ่มจะมีปัญหาแล้วนะครับ ข้อสี่นะครับมีเสียงดังแปลกๆนะครับ ขณะสมมุติว่าขณะเราเข้าเกียร์ เอ็น อย่างเงี้ย แล้วเครื่องมัน slow อยู่อาจจะมีเสียงดังแก๊กแก๊กกึกกึกอะไรเงี้ยนะฮะ นะตรงนั้นตรงนั้นคือเศษอาจจะมีเศษวัสดุชิ้นด่วนชิ้นใดชิ้นหนึ่งเงี้ย มา ตกลงมาในในห้องเกียร์แล้ว นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในอาการที่บอกได้นะครับเสียงแปลกๆนะครับ คนขับรถทุกวันนะครับอันดับแรกเลยเนี่ยเราต้องเราต้องสัมผัสกับเสียงของรถของเราซึ่งเราจะชินอยู่ โดยปกตินะฮะ ซึ่งสมมุติว่าสมมุติว่าเราขับแล้วเงียบไม่เคยมีเสียงอะไรเลยไม่เคยตกหลุมไม่เคยมีก๊อกมีแก๊กเงี้ย นะครับ นะแล้วอยู่ดีวันหนึ่งตกหลุมแล้วมีดังแก๊กดังกึก นะหรือ ไอ้คนสองคนก็ไม่แปลกอะไรนะครับอาจจะเป็นจากลูกหินติดยางกระเด็นใส่อะไรเงี้ยนะแต่ถ้าเป็นบ่อยๆทีๆอันนี้ต้องพิจารณาแล้วนะครับ ข้อห้านะครับ มีกลิ่นเหม็นไหม้นะครับ อันเนี้ย เวลาเกียร์สมมุติว่าเกียร์ทำงานหนักๆเนี้ยครับ มันจะร้อน ถ้ามันเริ่มมีปัญหาหรือเริ่มเบียดเริ่มเสียดสีนะครับ มันจะมีความร้อนสะสมนะฮะ ซึ่งความร้อนสะสมเนี่ย ถ้าณจุดหนึ่งมันร้อนจนกระทั่ง ทำให้ น้ำมันเกียร์ ไหม้ ตรงนี้ก็จะมีกลิ่นขึ้นมานะครับ เป็น เป็นจุดหนึ่งที่เราสังเกตได้ นะครับ เพราะส่วนใหญ่แล้วเราจะนั่งอยู่บนเกียร์เลย นะ เกียร์จะอยู่ใกล้ๆ ใกล้ๆกับตัวเรา ซึ่งถ้าเกิดมันมีควันหรือมีกลิ่นอะไรขึ้นมา มันก็จะพอที่จะ เข้าห้องโดยสารได้ นิดๆหน่อยๆ อย่างน้อยต้องรู้สึกบ้างครับ นะ ข้อหกนะครับ ขับรถไประดับกลางอากาศนะ ส่วนใหญ่รถรุ่นใหม่ๆนะครับ จะมีเซ็นเซอร์นะ เซ็นเซอร์พวกเซ็นเซอร์น้ำมัน น้ำมันเกียร์นะครับ นะ เซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์แข้ง นะครับ เซ็นเซอร์น้ำมันเกียร์เนี่ย ก็คือว่าจะมาเช็คว่ามีน้ำมันเกียร์ไหลเข้ามาใน ในเลี้ยงระบบเกียร์ไหม นะครับ ถ้าเกิดว่ามี เอ่อ เศษผ้าคลัตช์หรือว่าเศษอะไรพวกนี้นะครับ มันเข้ามาอุดอยู่ในรูของปั๊มน้ำมันเกียร์นะครับ นะ จนอุดจนไม่มีน้ำมันเกียร์ไหล เข้ามาใน ในห้องเกียร์นะครับ มันจะทำให้รถ มีอาการดับ นะครับ ก็คือเป็นระบบ safety ของกล่อง อี ซี ยู เขา ก็คือว่าจะสั่งงานให้ ให้รถดับนะครับ พอเศษน้ำมันเครื่อง ไอ้พอ พอเศษคลัตช์หลุดออกจากตรงนั้น ก็สามารถสตาร์ทได้ใหม่ได้ เพราะว่ามีน้ำมันเกียร์เข้าไปแล้วนะครับ พอสักพักก็ดับอีกนะ ตรงนี้บ่งบอกอาการได้เลยครับ แต่ว่าอันดับแรกเนี่ย วิธีแก้ก็คือว่า อาจจะลองถ่ายน้ำมันเกียร์ทิ้งก่อนนะครับนะ หรือว่าเดี๋ยวนี้สมัยนี้เขามีน้ำมันล้างนะ ล้างพวกเศษน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์อะไรเงี้ย เศษคราบอะไรต่างๆนะฮะ นะ ต้อง ต้องลองปรึกษาจากร้านที่ไว้ท่านไว้ใจนะครับนะ นะ เลวร้ายสุดๆก็คงต้องเปลี่ยนลูกเกียร์ทั้งลูกนะครับ ถ้ามัน ถ้ามันไปมีผลทำให้เกียร์ไหม้ไปแล้ว นะครับ นะ ขอบคุณมากครับสำหรับ เอ่อ การรับฟังคลิปนี้นะครับ นะ หวังว่าคงได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ